โจนาธาน เข็มดี ฟอร์มเทพ หวังมาซาทาดะ อิชิอิเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ พร้อมโปรยยาหอมสุดปลื้มได้เล่นในรังช้างอารีนาตามความฝัน รถถังจิตเมืองนนท์ได้เสื้ออินเตอร์ไมอามี่ของลีโอเนลเมสซี่เรียบร้อยแล้ว อาเธอร์ปาปาส อนาคตในถิ่นช้างอารีนาเริ่มลิบหลีหลังผลงานแย่ทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊ปเรื่องบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยครับศึกบอลลีโวไทยลีกเมื่อวานนะครับนัด Friday Night มีการแข่งขันกันสองคู่เรียกว่าพลิกล็อกทั้งสองคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอกับราชบุรีไปแบบจืดชืดครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับซึ่งทำให้ปราสาทสายฟ้าเสมอในลีกสี่นัดติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญยิงประตูคู่แข่งในลีกไม่ได้สามเกมติดต่อกันครับขณะที่ทีมจ่าฝูงทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับถือว่าเสียหายหนักหลังจากที่ทำได้เพียงเปิดบ้านโดนนครปฐมยูไนเต็ดครับไล่ตีเสมอในช่วงต่อเวลาพิเศษนาทีสุดท้ายครับทำให้พลาดเก็บสามแต้มไปอย่างน่าเสียดายนะครับโดยควันหลงในเกมระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับราชบุรีแน่นอนว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นเกมที่บุรีรัมย์หวังจะคว้าสามแต้มให้ได้นะครับซึ่งทางอาเธอร์ปาปาสกุนซือของทีมก็มีการขนนักเตะตัวหลักลงสนามอย่างครบครันนะครับมีเพียงธีทรบุญมาทันแล้วก็ดีออนสครูครับกองหลังทีมชาติมาเลเซียที่ได้พักนะครับเป็นตัวสำรองส่วนตัวรุกลอสดาดุมบูย่ารวมไปถึงสุภชัยใจเด็ดได้ออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงซึ่งแน่นอนครับบุรีรัมย์ก็พยายามที่จะเปิดเกมบุกเข้าหาครับขณะที่ทีมเยือนอาคันตุกะจากราชบุรีก็อาศัยจังหวะโต้กลับเร็วก็มีโอกาสลุ้นทำประตูได้เช่นเดียวกันนะครับก่อนที่สกอร์จะจบลงด้วยการยิงประตูกันไม่ได้เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมนัดนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือโจนาธานเข็มดีครับโจนาธานเข็มดีแม้ในช่วงต้นฤดูกาลนะครับเขาจะไม่ได้ออกสตาร์ทเล่นให้กับราชบุรีนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเขากลับมาจากยุโรปนะครับแล้วก็เริ่มปรับตัวกับทีมได้เขาก็ยึดตัวจริงให้กับราชบุรีแล้วก็ได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องครับเมื่อวานเขาเล่นด้วยอารมณ์ที่เต็มไปด้วย passion เลยนะครับสามารถบล็อกแล้วก็ช่วยแนวรับของทีมราชบุรีในจังหวะสำคัญสำคัญได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญ passion แรงกระหายต่างๆของเขาดูเข้มแข็งดุดันเป็นอย่างมากนะครับเชื่อว่าหากรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ต่อไป เรื่อยๆนะครับเขามีโอกาสสูงนะครับที่จะถูกมาซาทาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยเรียกไปติดทีมทัพช้างศึกชุดใหญ่นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยโจนาธานนะครับได้ประกาศว่าจะขอหยุดพักไม่เล่นให้กับทีมชาตินะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะความอินดี้ของเจ้าตัวนั่นแหละครับแต่ตอนนี้หลังจากอิชิอิเข้ามาเป็นกุนซือทีมชาติไทยเจ้าตัวก็ไปกด follow ใน ไอ จี ของอิชิอินะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นแรงกระหายเมื่อวานเนี่ยสามารถช่วยทีมแล้วก็จัดการลอซาดาดุมบูย่าฮาริสวูดคิชรวมไปถึงสุภชัยใจเด็ดแนวรุกของบุรีรัมย์ได้อยู่หมัดเรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นของเขาถือว่าสุดยอดมากๆนะครับซึ่งแน่นอนนะครับด้วยวัยที่อยู่เพียง ยี่สิบ ต้นๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญรูปร่างที่สูงใหญ่แล้วก็เป็นกองหลังสมัยใหม่นะครับที่ออกบอลได้ดีเนี่ยมีโอกาสสูงนะครับถ้ารักษาผลงานแบบนี้ได้เรื่อยๆโอกาสที่อิชิอิจะกวักมือเรียกไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็มีไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าแม้โจนาธานเข็มดีจะอายุน้อยนะครับแต่ว่าฝีเท้าของเขาเนี่ยไม่เป็นรองใครเลยทีเดียวครับนอกจากนี้นะครับโจนาธานเองก็ได้มีการโพสต์รูปนะครับแล้วก็ได้กล่าวถึงเกมเมื่อวานหลายจังหวะเขาแสดง passion ดุดันออกมานะครับหลายคนก็สงสัยว่าทำไมถึงมีอาการแบบนั้นนะครับซึ่งโจนาธานก็ได้โพสต์ข้อความว่าเมื่อวานคือเกมพิเศษสำหรับผมแล้วก็ครอบครัวนะครับเพราะว่าบ้านของโจนาธานนั้นอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับโดยเขาเนี่ยมีความฝันที่จะได้เล่นที่สนามบุรีรัมย์สเตเดียมนะครับครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นแฟนบุรีรัมย์มาตลอดโจนาธานเนี่ยจำได้ว่าครั้งแรกของตัวเขาเนี่ยมาที่สนามตอนอายุห้าขวบนะครับผมบอกครอบครัวว่าผมอยากเล่นให้กับบุรีรัมย์มันคือความฝันของเด็กบุรีรัมย์ที่จะลงเล่นในสนามช้างอารีนานะครับผมอยากขอบคุณทุกคนที่ support ผมผมจะทำงานหนักต่อไปเพื่อเป้าหมายที่ดีกว่าเดิมแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับหากฟอร์มการเล่นแบบนี้ดีเรื่อยๆบางทีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอาจจะสนใจดึงโจนาธานกลับมาเล่นที่แผ่นดินบ้านของตัวเขาก็ได้นะครับเพราะว่าในช่วงหลังกองหลังไทยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเองก็อายุอานามเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะพรรษาเฮฟวี่บูเดียอายุแตะเลขสามแล้วก็มีการบาดเจ็บใหม่ด้วยและเชื่อว่าแฟนฟุตบอลบุรีรัมย์ชอบฝีเท้าของโจนาธานเข็มดีอยู่แล้วนะครับอ่ะก็รอดูอนาคตต่อไปว่าโจนาธานจะได้ทำตามความฝันของเขาหรือเปล่าในการย้ายมาเล่นให้กับปราสาทสายฟ้าครับส่วนคนที่สถานการณ์ย่ำแย่แล้วก็เก้าอี้ร้อนก็คงหนีไม่พ้นอาเธอร์ปาปาสครับกุนซือเลือดออสซี่พาบุรีรัมย์ทำผลงานได้แบบลุ่มๆดอนๆนะครับแม้ว่าฟอร์มการเล่นในฟุตบอลถ้วยเอเชียจะกระเตื้องขึ้นนะครับแต่ฟุตบอลถ้วยไทยลีกต้องบอกว่าสถานการณ์ไม่ดีเลยนะครับสี่เกมไม่ชนะใครครับซึ่งเป็นสถานการณ์ที่บุรีรัมย์ไม่ค่อยที่เจอนักโดยเฉพาะการยิงประตูคู่แข่งไม่ได้สามนัดติดต่อกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเมื่อวานอาเธอร์ปาปาสทำเอาแฟนบอลบุรีรัมย์งงเป็นไก่ตาแตกเลยครับเมื่อเอาแบ็กซ้ายอย่างศศลักษณ์ไหประโคนไปเล่นเป็นแบ็คขวาแล้วเอาแบ็คขวาอย่างสุพรปิณตากาโพ มาเล่นเป็นแบ็กซ้ายครับแบบนี้ก็งงแล้วก็สับสนกันนี่ครับแล้วก็ที่สำคัญรูปแบบการเล่นของปาปาสยิ่งเล่นยิ่งสับสนนะครับแล้วก็ที่สำคัญรูปแบบการโจมตีคู่แข่งเรียกว่าไอเดียมีน้อยเหลือเกินนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการครอสจากริมเส้นเท่านั้นนะครับทำให้แนวรับคู่แข่งเริ่มจับทางได้นะครับสถานการณ์แบบนี้นะครับหากในเลกแรกและก็ในช่วงเวลาที่เหลือนะครับปาปาสไม่สามารถพาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ในเลกแรกได้นะครับหรือยึดจ่าฝูงในเลกแรกได้เชื่อว่าในช่วงเลกที่สองบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซืออย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่ใช่เข็นต่อไปก็คงไม่ไหวครับเพราะว่าคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรออกมาประกาศลั่นทุ่งแล้วนะครับว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวางเป้าหมายคือการรักษาสามแชมป์ทั้งฟุตบอลลีกแล้วก็ฟุตบอลถ้วยสองรายการให้อยู่ในถิ่นช้างอารีนาให้ได้ครับไปกันที่เรื่องราวของรถถังจิตเมืองนนท์ยอดนักชกชาวไทยนะครับเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวทครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้โพสต์โซเชียลว่าได้มีบอดี้การ์ดนะครับของทางลีโอเนลเมสซี่ยอดนักเตะกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินานะครับอย่างยัสซินซูอาโก้นะครับซึ่งรู้จักกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยแล้วก็เขาเป็น เอฟ ซี ของรถถังด้วยนะครับได้ส่งเสื้อพร้อมลายเซ็นเลโอเนลเมสซี่นะครับมาให้กับรถถังจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดครับรถถังจิตเมืองนนท์เองนะครับก็ได้มีการโพสต์ภาพนะครับว่าได้รับเสื้ออินเตอร์ไมอามี่พร้อมลายเซ็นหมายเลขสิบของเลโอเนลเมสซี่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถสร้างความปลื้มอกปลื้มใจให้กับเจ้าตัวเป็นอย่างมากนะครับซึ่งเจ้าตัวก็แท็กแล้วก็ขอบคุณทั้งเมสซี่รวมไปถึงยัสซีนนะครับที่มอบเสื้อที่มีมูลค่าทางจิตใจให้กับตัวรถถังอีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับที่เกิดขึ้นเรียกว่าเมสซี่ก็ถือว่าใจกว้างมากๆนะครับแล้วก็ยัสซีนเองก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี ของรถถังแล้วก็ทำให้รถถังใจฟูเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เสื้อตัวนี้มีมูลค่าเยอะอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่สมควรแล้วครับที่รถถังจะเก็บไว้แล้วก็ได้ครอบครองพูดแล้วอิจฉารถถังเหลือเกินครับ